สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Want to Tell ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวกลับใจแล้ว หลังไร้ที่พึ่ง และหันมาโวย คนลาวที่ด่าคนไทยแทน ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ หลังจากที่มีประเด็นดราม่าระหว่างลาวกับไทยขึ้นมา ที่มีคนลาวจำนวนหนึ่ง ได้ว่าให้กับกู้ภัยไทยว่าเสือก ที่เข้ามาช่วยเหลือประเทศลาวที่กำลังเผชิญกับภัยน้ำท่วม ทั่วประเทศในตอนนี้ โดยที่ทางการลาวนั้นได้ร้องขอเกี่ยวกับเรื่องนี้คนลาวหลายๆคนที่เป็นคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่เฉย หลังจากที่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องดราม่าในเรื่องนี้ ก็ได้พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็น ให้กำลังใจหน่วยกู้ภัยไทยที่เข้ามาช่วยเหลือประเทศลาวกันอย่างมากมาย และคนลาวบางคนนั้นยังมีการว่าคนลาวที่ไปคอมเมนต์ไม่ดีกับกู้ภัยไทยอีกด้วย คนไหนที่คอมเมนต์ไม่ดีกับกู้ภัยไทยที่เขาเข้ามาช่วยเหลือ เตรียมถูกทัวร์ลงได้เลย และถ้าหากว่าเป็นคนที่มีโปรไฟล์ก็เตรียมถูกประชาชนด่าได้เลย โทษฐานที่ทำให้คนไทยใจบุญเสียความรู้สึก โดยได้มีเพจของคนลาวที่มีชื่อว่าคิดฮอดเดอร์ก็เป็นเพจที่ออกมาประจานคนลาวที่ว่าให้กับกู้ภัยไทย เขาได้มาช่วยเหลือว่าในทางที่ไม่ดี และมีข้อความว่าคนลาวขอไทยมาช่วยเหลือ ไทยมาช่วยเหลือ ลาวน้ำท่วม ว่าไทยเสือก เขาไม่ได้มาช่วยมึงหรอก เขามาช่วยคนถูกน้ำท่วม และนี่ก็เป็นเพจของคนลาวที่ออกมาประจานคนลาวที่ไปว่ากู้ภัยในทางที่ไม่ดี และในวันเดียวกันนั้น เพจของคนลาวอีกเพจที่มีชื่อว่าไล่ตามกระแสข่าวลาวไทย ก็ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับดราม่าเรื่องนี้ว่าพวกที่ดราม่าเรื่องนี้กับพี่น้องชาวไทยที่เข้ามาช่วยพี่น้องชาวลาวประสบภัยน้ำท่วมนั้น มีอคติอะไรกับพี่น้องชาวไทย ลาวไทยคือพี่น้องกันแท้จริง ประชาชนไปมาหาสู่กันตลอด มีแต่พวกอคติเท่านั้นแหละที่คิดแต่ในทางที่ไม่ดี จงหยุดสร้างความแตกแยกระหว่างสองประเทศลาวไทย คนไทยไปช่วยเหลือชาวลาวทุกสถานการณ์ ไม่เคยมีประเทศไหนกระโดดเข้ามาช่วยทุกสถานการณ์ขนาดนี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลาวที่ประสบภัยน้ำท่วม และเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยที่ได้เข้ามาช่วยเหลือชาวลาว ขอขอบใจท่านที่ได้เสียสละเวลา เสียสละมาช่วยชาวลาวครับ ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าไม่ได้เกลียดไม่ได้ชอบเฉยๆนะ ต่อไปนี้น่ะลาวอยากทำอะไร ไม่ทำอะไรจะขออะไรจากไทยน่ะคงไม่ได้อีกต่อไปไทยขออยู่ในแบบไทยทำอะไรอะไรต่อไปในแบบของเรานะจะเจริญมากน้อยก็เป็นในแบบของเรานะลาวคงจะใช้สิทธิ์รักษาอะไรต้องเสียเงินเต็มรูปแบบนะจ๊ะจะมาทำงานก็ให้ถูกกฎหมายนะต่างคนต่างอยู่อยู่ดีมีแหงต่อไปแบบสภาพของแต่ละประเทศเถอะนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสิ่งที่ลาวโจมตีไทยอย่าว่าแต่ไทยภาคอื่นไม่ชอบเลยผมว่าไทยภาคอีสานก็ไม่ชอบนะเพราะคนอีสานน่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้ต้องผ่านอะไรมามากมายคือเคยลำบากมากๆมาก่อนน่ะเขาถึงได้เข้าใจคนลาวดีแต่กลับด่าคนไทยซึ่งคนที่คอยช่วยเหลือลาวก็คนอีสานที่คิดว่าลาวก็คือพี่น้องแต่กลับด่าแบบเสียหายคนลาวเองก็ยอมให้กับภาครัฐตัดสายสัมพันธ์กับพี่น้องภาคอีสานไทยไม่เคยบังคับว่าคนไทยที่บอกว่าคนลาวก็คือพี่น้องกันเลยมีแต่สนับสนุนแต่ภาครัฐลาวน่ะกลัวอย่างเดียวกลัวประชาชนต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์น่าเห็นใจนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า คนลาวทั้งหลายรักษาประเทศชาติลาวไว้ให้ได้นะด้วยความรักและปรารถนาดีถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ทันแล้วนะช่วยแล้วยังโดนว่าคนไทยก็หมดความอดทนแล้วนะขอโทษมันก็ไม่ทันแล้วเป็นแบบนี้ทุกครั้งคนเราน่ะก็หมดความอดทนนะเป็นนะ ขอโทษที่คนไทยช่วยอะไรไม่ได้ เยอะครั้งนี้น่ะคนไทยก็พร้อมช่วยนะครับแต่บางครั้งคนเราก็มีความรู้สึกนะไทยลาวในสายตาผมบ้านพี่เมืองน้องกันลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันแต่บางครั้งน่ะก็หมดความตั้งใจเหมือนกันนะเป็นแบบนี้ตลอดเลยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ขุนกะเพราได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าด่วนกระทรวงความมั่นคงลาวเดือดประกาศคนไทยอย่าจุดๆๆออกคำสั่งปิดทุกด่านห้ามคนไทยเข้าประเทศซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับประเทศลาวในอดีตนั้นเคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มาชนิดที่ว่าเพิ่งเคยเกิดขึ้นมาไม่กี่ปีนี้เขื่อนในประเทศลาวแตกพอเขื่อนแตกทำให้น้ำที่บรรจุเต็มเขื่อนได้ไหลทะลักมาทำให้พื้นที่บริเวณตอนล่างของเขื่อนเกิดน้ำท่วมอย่างหนักเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วทางฝั่งของประเทศลาวเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นมาไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือดูแลประชาชนของตนเองได้อย่างทันท่วงทีเพราะเครื่องมือเครื่องใช้เรือหรืออะไรต่างๆของทางรัฐบาลลาวมีไม่เพียงพอ กระบวนการที่จะเข้าไปช่วยเหลือไม่มีคุณภาพ เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าประเทศลาวนั้นเป็นประเทศที่ยังไม่พัฒนา เหตุการณ์ครั้งที่ประเทศลาวน้ำท่วมมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมาก ทำให้ประเทศลาวเดือดร้อน ทุกประเทศทั่วโลกเมื่อได้รับข่าวสารว่าลาวนั้นโดนน้ำท่วมประชาชนคนลาวได้รับความเดือดร้อน ต้องการที่จะให้ต่างชาติเข้าไปช่วยเหลือ คนทั่วโลกก็ได้อาสาไปช่วยเหลือ มีการบริจาคหลายร้อยพันล้าน หนึ่งในนั้นคือประเทศไทยที่ได้เดินทางเข้าไปช่วยเหลือ คนไทยทั้งแผ่นดินมีจิตใจดี ลุกขึ้นมาบริจาคสิ่งของอาหารแห้งเงินบริจาค กู้ภัยต่างๆก็ได้เดินทางเข้าไปในประเทศลาว แต่ในเหตุการณ์นั้นๆ เมื่อคนไทยได้เดินทางเข้าไปช่วยเหลือคนลาว มีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ต้องขออนุญาตเข้าไปช่วยเหลือคนลาวในประเทศลาว ติดขัดในเรื่องของกฎหมาย เรื่องของหน่วยความมั่นคงของลาว ไม่อยากจะให้เรานั้นเข้าไปช่วย ก็เลยเป็นปัญหากับทีมกู้ภัย แต่คนลาวก็ขอบใจอย่างมาก ที่คนไทยนั้นเข้าไปช่วยเหลือ เมื่อเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเดินทางเข้าไปช่วยเหลือคนลาวมันก็เกิดความไม่พอใจกับคนลาวที่เป็นเจ้าหน้าที่ ตอนที่เดือดร้อนก็อยากให้ไปช่วย แต่พอคนไทยเข้าไปช่วยเหลือแล้ว คนที่ไม่ประสงค์ดี คนที่ไม่ชอบคนไทยมันก็มี คนลาวกับประเทศไทยถึงแม้จะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงนั้น ใช่ว่าคนลาวจะชอบคนไทย คนลาวเป็นส่วนมากไม่ชอบคนไทย คนลาวเป็นส่วนมากก็ชอบคนไทย บางคนก็ด่าว่าเสือก แทนที่จะได้รับคำขอบคุณ แต่กลับได้คำดูถูก ด่าทอ ทีมกู้ภัยกับเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวได้มีการพูดจากระทบกระทั่งกับความขัดแย้งในการเข้าไปช่วยเหลือ สิ่งที่ไทยนั้นบริจาคไปเจ้าหน้าที่เอาไปแบ่งให้กับญาติตัวเอง ไม่ตกไปถึงชาวลาว เอาอันเก่าไปให้ชาวลาวแทน ไม่ถึงมือชาวบ้าน รวมถึงเงินด้วย ลาวจะทุกข์ยากยังไงก็ตามน่ะ ไม่อนุญาตให้คนไทยเข้าไปช่วย เมื่อไม่กี่วันมานี้เองทางกระทรวงความมั่นคงของลาวได้มีการประชุม หารือลงความเห็นว่าประเทศไทยยังเป็นภัยต่อประเทศลาวอยู่ เป็นศัตรูของประเทศลาวอยู่ คนลาวยังมองไทยนั้นเป็นศัตรูอยู่ ห้ามด่านทุกด่านที่เป็นด่านติดต่อระหว่างไทยกับลาว ห้ามเปิดด่านให้กับกลุ่มคนไทยที่เดินทางเข้าไปช่วยเหลือคนลาวเป็นเด็ดขาด ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าดีมากที่เขาประกาศตรงๆ ไม่อิดออด จะไม่เป็นภาระและพันธะกับใคร เราอยากช่วยคนที่ลำบากแต่เขาไม่ต้องการ ช่วยคนไทยดีที่สุด ชาติใครชาติมัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ในเมื่อลาวเขาไม่ต้องการให้เป็นบุญคุณต่อกันก็ดีน่ะ ไทยอย่าเสือก เขาก็ด่าถูกต้องแล้ว ประเทศเวียดนามโน่นน่ะ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกับลาวของเขา ไทยเราควรจะระวัง ควรจะอยู่เฉยๆ ในเมื่อเขาไม่เห็นค่า ความดีที่ไทยนั้นช่วยเหลือ ให้เวียดนามบ้านพี่เมืองน้องของเขาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันเอาเอง อันนี้นะจริงๆนะ คนลาวเคยมาทำงานที่บริษัทที่ไทย คนลาวเขาไม่ได้มองคนไทยเป็นบ้านพี่เมืองน้องเลยนะ ไม่ต่างกับเขมร มานะครับ คอมเมนต์ว่า ห้ามคนลาวเข้าประเทศไทย แรงงานออกไปให้หมด ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ปิดด่านปิดประเทศไปเลย ไม่ต้องเปิดยิ่งดีนะ เลิกคบปิดถาวรไปเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ